ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการครัวพี่อุ๊บครับ จากช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ หายไปสามวันคิดถึงเหลือเกิน วันนี้เราก็อยู่ร้านน้องกี้สุดสวยของเรานะ กี้ส้มตำกับอากี้เมียรักกับชาติผัวรัก <laughs> สองผัวเมียดูโอ ยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีทำอาหารอร่อยนะครับ รักกันดีราคาก็ไม่แพง อยู่ที่หลังน้อมจิตพลาซ่าบางกะปินะครับ เอฟ ซี เมืองนอกเมืองไทยมากินได้ ราคาไม่แพง เมนูวันนี้ของพี่อุ๊บจะเป็นข้าวผัดโบราณ หมูอะไรนะเธอ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างนี่นะครับ นี่เครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีคอหมูย่าง ผักคะน้าอ่าเขาเรียกมะเขือเทศ ไข่ไก่นี่นะฮะแล้วก็จะมีนี่ผักเครื่องเคียงนะฮะนี่นะแตงกวา ต้นหอมมะนาวแล้วก็ข้าวนี่สำคัญหัวใจหลักสำคัญคือผัดซีอิ๊วบางทีเขาเรียกว่าอ่าข้าวผัดโบราณข้าวผัด
รถไฟ
รถไฟนะครับเพราะว่าแถวเวลารถไฟขายเขาก็จะมั่วๆเทซีอิ๊วลงไปเยอะๆดำเลยยิ่งดำยิ่งอร่อยแต่หากินยากมากเพราะว่าคนกรุงเทพกินไม่ค่อยเป็นนะแต่ไปไปกินที่สตึกบุรีรัมย์มาอร่อยมากก็เลยติดใจนะฮะก็เลยจะมาผัดแต่นี้เราเปลี่ยนเป็นคอหมูย่างคงจะอร่อยนะคะแม็กกี้ขาเดี๋ยวตัวเองจะกินเขาหรือเปล่า ฮะ
กินกินกินจ้ากินจ้า
ยิ้มหน่อยวันนี้อุตส่าห์มาเยือนแล้วนะเดี๋ยวติดโควิดฉันไม่มาหลายวันนะเออเดี๋ยวมันจะแจ็คพอตหรือเปล่าไม่รู้ญาติเก่าจะกลับมาเยือนหรือเปล่าโควิดให้ค่ะ
มันจะไม่มาแถวบางกะปิแน่นอน
ก็ไม่แน่นอนนะคะเราต้อง save ไว้ก่อนมันมาได้ทุกที่แหละค่ะไม่ดีนะอย่ามาเลยเพราะว่าได้ข่าวว่าตอนนี้งานเขาดาวในกรุงเทพ cancel ไปหลายงานแล้วจริงๆพี่มีงานวันที่สามมกราคมที่เทสโก้โลตัสสมุทรสาครเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วค่ะเพราะว่าเห็นบอกโรงเรียนสถานที่ราชการอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาถึงสามมกราเปิดสี่มกราแต่ไม่เป็นไรลูกค้ามัดจำเงินมาเรียบร้อยแล้วเลื่อนเมื่อไหร่ก็ไม่มีปัญหาค่ะตอนนี้งานติดต่อมาดิฉันเก็บมัดจำไว้ก่อน
เรียบร้อย
save ป้องกันตัวเองไว้ดีกว่าแก้ใช่ไหมสงสัยปีนี้สงกรานต์อาจจะไม่ได้เล่นสาดน้ำอีกแล้วอ๋อเป็นอะไรที่ไม่ไหวแล้วแต่แต่แต่ไงก็อย่ามาแล้วกันนะเดี๋ยวร้านตอนนั้นร้านปิดกี่กี่เดือนร้านเธอปิดกี่เดือน
<laughs> ปิดไปสามเดือน
อ่าอ่าคราวนี้ปิดหกเดือนครึ่งปีเลยเนาะอ่ะมาเดินมาเลยอ่ะอภิชาติช่วยหน่อยช่วยเจ๊หน่อยเอาวางจากตรงนี้จะเป็นใครส่งเขาเออนะครับนี่ตามมาเลยค่ะวันนี้ ข้าวผัดโบราณคอหมูย่างวางสิคะถือไว้ทำไมเอาเอาผักนี้มาทำไมล่ะเออไปตรงนู้น มาเลยเอาติดติดไฟให้เขาหน่อย ติดหรือยังอ่ะมาเคาะก่อนค่ะ นี่เลิกค่ะเบิกเลิกเอาชัยกี้ตำตำลูกค้างงกันเลย <laughs> บอกบอกอีสามตัวนี้ทำอะไรกันในครัว อ่าวันนี้เมนูนี้ เอฟ ซี เมืองนอกทำกินกันเลยนะคะน้ำมันเขาเรียกน้ำมันอะไรเนี่ยพืชใช่ไหม
มรกต โฆษณาน้ำมันให้เขาด้วย
เออเป็นสปอนเซอร์เปล่าแล้วก็ไอ้นี่มา กระเทียมกินกระเทียมเยอะๆบางคนไม่กินนะเขาบอกเป็นแก้มะเร็งเดี๋ยวเตรียมไข่ตัวเองกินเขาด้วยนะเขาจะได้มีเพื่อนกิน เอาคอหมูย่างมาคอหมูย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ อ่ะ กี้มาใกล้ๆ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมไข่ อ่ะตอกไข่มาเลยสองใบ
นี่ไง
อ้าว <laughs> ตอกมาใหม่ก็ได้อันนี้โชว์ นี่นะใส่แล้วค่ะนี่เขาไม่กินหมูเยอะใส่สามชิ้นพอเอาเต็งตอกไปคะเอาเขามือไม่ว่างเอาช่วยกันตอกเลยใส่ไปเลยตอกไปเลยตอกไปเลยตอกไปเลยอ่าดีๆเออช่วยกันอืมอะไรยียี
โอ้โหน่าจะอร่อยมากเลย
เดี๋ยวข้าวมาแล้วเราค่อยใส่นั่น ข้าวมาข้าวมาเลยเอาข้าวมาเทไปเลย
ปล่อย ปล่อยให้มันร้อนอีกแป๊บหนึ่ง
อาลีหน่อยเอาใส่ไปปุ๊บเดี๋ยวเราใส่อ่าไปเลยนี่แล้วตอนนี้ก็ใส่นี่เลยผงดี
อือ
ผงดีผงดีมันเค็มแล้วเราก็ไม่ต้องใส่ไอ้ไอ้นั่นมากอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไอ้น้ำปลาอ่าขอแม็กกี้หน่อย แม็กกี้ค่ะ
ข้าวผัดไม่ต้องใส่น้ำปลาหรอกเพราะมันจะเหม็น
น้ำน้ำตาลไม่ใส่ อืมสิ่งนี้สำคัญคือนี่นี่อุ้ยอุ้ย หลุดกระเด็น อืม อืม เอานั่นมาคะน้ามา อุ้ยคะน้าสิอ่ะคะน้าแล้วก็มะเขือเทศคะน้า ตัวเองกินป่ะเดี๋ยวหน่อยมันเยอะไป
ใส่ไปเลยมันข้าวเยอะนั่นน่ะ
เหรอ เหรอ
เอาหมู ไม่หั่นเสร็จแล้ว
นี่ เยอะน้ำมันเยอะไปพอเหอะพอ
พี่หั่นเสร็จแล้ว
น้ำตาลไม่ใส่นะเขาไม่กินหวาน
ได้จ้ะ
นะ อืม โอ้กระทะสวยมากนี่นะมันต้องออกดำๆเห็นไหมแล้วข้าวผัดต้องเรียงเราไม่ต้องไปคนนั้นมากเนี่ยกลับไปสองสามทีเดี๋ยวก็ได้กินละ
ยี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 
ดำพอยังพี่ยังดำไม่พอเนาะ
ยัง
อืมดำหน่อยได้ไหม ได้เนาะก็ได้เนาะ
ได้ได้ได้
ดำมากเดี๋ยวจะขมใช่ไหม
มันมันไม่ขมหรอกมันก็จะขมหอมดีถ้าคนชอบซีอิ๊ว
อืม อืม เอาแม็กกี้หน่อยนะเมื่อกี้แม็กกี้น้อยไปนะ
ไม่ไม่กี้ไม่ใส่ใส่ซีอิ๊วดำดีกว่าจะได้สีสวย
เหรอซีดำไปหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งอืมซีดำไปนะ อืม
มาน้องใส่ให้
หน่อยนิดเดียวนะนิดเดียวอ้อ้
โอ
อืม เดี๋ยวโรยพริกไทยจะอร่อย ง่ายมากเมนูนี้นะง่ายมากนะจริงๆผักกับมีอะไรก็สับสับสับใส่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 ไปนะคะเขาเรียกข้าวผัดโบราณหรือข้าวผัดรถไฟค่ะเพราะว่าอ่าบ้านนอกจะชอบทำกันกรุงเทพไม่ค่อยมีหรอกค่ะโอเค
ใช่
เดี๋ยวก่อนค่ะอืม อืม อ่าปิดไฟได้ละ
หอมอย่าเพิ่งดิให้มันอันนั้นก่อนแป๊บนึง
แห้งแห้งให้หน่อย แห้งหน่อยแห้งหน่อยนะ
จ้ะจ้ะอีกนิดนึง
อืมยังไงคะฝีมือถ่ายหน้าคนทำได้สิคะวันนี้เบาๆนะคะโอ้ยอากาศ
ขนาดเบาแล้วนะ
กลับมากรุงเทพอากาศเย็นเลยค่ะดีใจจังเลย
บุรีรัมย์หนาวไหมจ๊ะ
เย็นๆฮะอากาศดีเป็นเมือง ของลิซ่าแบ็คพิงค์นางเกิดที่สตึกปรากฏว่าคนที่สตึกสาวแก่แม่ไม้เด็กเล็กไว้ผมม้ากันทั้งเมืองเลยค่ะคุณยายเจ็ดสิบก็ไว้ผมม้าตามแบบลิซ่าแบ็คพิงค์
เหรอ
ลิซ่าแบ็คพิงค์อ่ะ
นึกนึกว่าตามแบบแม่ค้าส้มตำ
ดัดจริตเอาวันนี้ไม่มีม้าเหรอคะวันนี้เปิดเมงเหรอคะ
วันนี้เปิดเหม่งจ้า
อ่าถูกแล้วมาใส่จานไหนติดจานมาเลย จานไหนได้ละ
ยั่วยั่วเลยจ้า
เยอะๆปิดยังไงเนี่ยปิดยังปิดเนี่ย
มาน้องปิดให้น้องปิด
อ่าน้องปิดให้ ข้าวผัดโบราณคอหมูย่างสูตรพี่อุ๊บ เอฟ ซี จะมาสั่งกินได้เลยนะครับ
ได้เลยเมนูนี้มีที่ร้านนะจ๊ะ
เออ เรา เราขายจานเท่าไหร่ดีจานละห้าพัน
จานละสี่สิบบาทเองจ้า
โอ้สี่สิบบาทเมื่อกี้แล้วหล่อนจะได้กำไรอะไรอ่ะโรยพริกไทยหน่อย
ได้รอยยิ้มกับลูกค้า
เออเหรออ่ะไปนั่งตรงโน้นมา หล่อนจะได้กำไรอะไรนังกี้ขายอันมีตัวเองมีน้ำปลาพริกไหมนี่โรยพริกไทยหน่อย
ที่หน้าร้านเรานะจ๊ะ หน้าร้านนะจ๊ะ
อ่าเดี๋ยวขอจานเขาเขากินไม่หมดแน่เลยเดี๋ยวก่อนนะได้มีน้ำปลาพริกไหม
มีมีมีน้องนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่จ้ะ
จานจานข้าวไหนจานเขากินทางไหนนี่เนาะ
พริกน้ำปลาอยู่นี่
อ่ะโชว์ที่ครับต้องต้องตักเนาะโชว์หน่อยได้ไหมใส่ถ้วยนะน้ำปลาพริกเห็นไหม
ได้เลย
ข้าวผัดโบราณคอหมูย่างครับคุณแม่มาสั่งได้สูตรใหม่นะสูตรพระราชทานจานละห้าพันบาท
จ้า
คุณแม่บอกดิฉันรับประทานไม่ลงเลยไม่ใช่สี่สิบบาทค่ะคุณแม่ขาช้อนอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอยู่ใน YouTube นะเนี่ย
เดี๋ยวนะ เย็นนี้นะคะ เอฟ ซี เมืองนอกและเมืองไทยทำได้เลยนะคะอ่าไม่มีอะไรมากเห็นไหมผักเนี่ยนะมีต้องมีน้ำปลาพริกสำคัญคือซีอิ๊วต้องดำไม่ต้องใส่น้ำปลานะเพราะว่าเราใส่ผงดีใส่แม็กกี้ใส่ซีอิ๊วมันจะดำไม่มันจะเค็มอยู่แล้วถ้าอยากชอบเค็มนะครับก็อะไรนะใส่กันทีหลังได้เนี่ยผักเห็นไหมเขากินกับผักเออผักชีตัวเองมีไหมไม่มีก็ไม่เป็นไร
มีจ้ะมีมีมี
อ่ะเดี๋ยวจะชิมก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตอนชิมนชาติ ขอผักชีให้คุณนายอุ๊บหน่อยค่ะผักชีโรยเดี๋ยวก่อนนะ
ขอผักชีไทยหน่อยจ้า
เมนูนี้นะครับเป็นเมนูสุขภาพใส่ผักเยอะๆยิ่งดีบางคนใส่หอมหัวใหญ่แต่พี่อุ๊บไม่ชอบกินหอมหัวใหญ่แต่หอมหัวใหญ่ชอบใส่ในไข่ไข่ไข่ทอดนะครับเมนูนี้ร้านคุณกี้สี่สิบบาทค่ะข้าวผัดโบราณคอหมูย่างให้ให้หมูครึ่งชิ้นอะไรเอาไปไหน
ไม่ไม่หั่นนะน่าจะกินจะกินเป็นต้น
ว้าย
อยากได้ผักชี
ขอผักชีเอาผักชีมาโรยอีกคนนี้ตี
อยากได้ผักชีเป็นต้นอ่ะผักชีไทย
อ่า เราใส่หมูกี่ชิ้นคุณกี้ขาครึ่งชิ้นพอเนาะ
ครึ่งชิ้น
สี่สิบบาทเดี๋ยวจะโดนลูกค้าด่าไหมเดี๋ยวเขาบอกอีเค็มอีหน้าเลือด
<laughs>
มา
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเองทำอะไรเอาผักชีเนี่ยเดี๋ยวเขาดึงเองรสชาตินี้เบอร์ อุ้ยพูดมากนี่หยิกนี่หยิกหน่อยหยิกหน่อยนึงเอออุ้ยตายนี่เธอไปชดเหรอทำไมเอามาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคืน
เอามาเลยเอามาเลย
เขาบอกผักชีมันจะหอมโรยก่อนนะ
ใช
อื่มนี่นี่ผักต้องเยอะๆไว้ตรงไหนอะไว้ไม่ถูกเลย
นั่นแหละสวยงาม
โรยนี้เนาะ
สวยงาม
อืมล้างมือมาแล้วนะคะนี่เหมือนของจริงไหม อ่ะเดี๋ยวจะกิน
หนูนึกว่ายังไม่กลับมาจากบุรีรัมย์
เหรออ่ะเดี๋ยวจะกินก่อนนะเขากินก่อนนะ
อยากเห็นตอนกินน่ะ
ได้ได้ตัวเองก็อย่าเพิ่งนั่นเลยเขากินก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเองก็ น่ากินจังแล้วจานนี้เท่าไหร่เนี่ยถ้าถ้าถ้าทีตีเป็นเงินเท่าไหร่กี้จาน
สี่สิบบาทเคยผัดให้ลูกค้าอยู่ประมาณนี้ลูกค้ากินสองคน
เฮ้ย เฮ้ยมันถูกอ่ะ
คนเดียวกินไม่หมด
ห้าสิบไม่ได้เหรอมันถูกนะกี้เธอแล้วเธอจะได้กำไรอะไรอ่ะฮะ
ถ้าเขาเพิ่มไข่ค่อยห้าสิบอาจารย์
เหรอเออไข่อ๋อมันมีไข่สองใบนี่นะเดี๋ยวลองกินดูนะนี่ยังไม่ใส่น้ำปลาพริกนะ
จ้า
มาชิมมื้อแรกว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยถ้าอร่อยก็หมดถ้าไม่อร่อยนางกี้จะต้องหน้าแหกฉันจะเทใส่หน้านางกี้แล้วผัวอภิชาติอภิชาติขา ทานข้าวกับพี่อุ๊บค่ะนางกี้จะกินไหม
กินจ้า
<laughs> เวลาพูดกับผัวพูดเพราะเหรอฮะเวลาพูดกับผัวพูดเพราะใช่ไหมอ่ะมากินก่อนนะ อืม
เป็นไงบ้างคะ
อืมอร่อยอ่ะ มันไม่ต้องใส่อะไรเอ๊ะทำไมอร่อยอ่ะ
พริกน้ำปลาก็ไม่ต้องใส่หรอ
อืมมันเข้มข้นอ่ะเข้มข้นอร่อยมากเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับร้านกี้ต้มตำนะครับหลังน้อมจิตพลาซ่าบางกะปิ เมนูนี้คือข้าวผัดโบราณคอหมูย่างคุณกี้ขายสี่สิบบาทดิฉันก็งงว่าคุณกี้จะกำไรที่ไหนหมูไม่ใช่ครึ่งชิ้นนะหมูหลายชิ้นนะแล้วหมูหมักมาอย่างดีเนี่ยผักเยอะแยะเลยเห็นไหมดูผักแล้วมีน้ำตาน้ำปลาพริกเห็นไหมน้ำปลาพริกต้องยั่วๆอย่างนี้เห็นไหม
อืม
นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามสับตะไคร้ อุ้ยไอเลย กระดิ่ง I love you
น้ำ
กับอุ๊บยะ <coughs> อุ้ยไออุ๊บยะ Channel นะครับติดตามกันนะจ๊ะว่าไงคะน้องอภิชาติขาดูหน้ากล้องหน่อยเป็นไงคะได้ข่าวแล้วเขาว่าหรือคะเอาเปิดหน่อยเอาเปิดหน่อยเปิดพุงหน่อย
ช่วงนี้กันโควิด
เดี๋ยวดัดจริตไม่ได้มาทำรายการอีนี่เออแหมจริงๆ
<laughs> น้ำแข็งให้
โอเคค่ะขอปิดช่องแล้วเดี๋ยวกินแล้วจะได้ไม่มีใครขัดจังหวะนะคะบ๊ายบายเจอกันนะครับกับเมนูนี้นะครับข้าวผัดโบราณคอหมูย่างนะครับ